สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับตอนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ครับว่างจากงานละครแล้วนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสัตว์แปลกกันอ่าที่จตุจักรก็มีร้านสัตว์แปลกอยู่หลายร้านเลยอืมระหว่างทางก็มีปลานะครับขายเยอะแยะมากมายเลยนะ ตรงนี้คือข้างเจเจมอลนะครับจตุจักรเนาะ ที่เป็นอ่าตลาดลานเล่ครับที่อยู่ในโดมนะ ก็ร้านขายปลาสวยงามนี่เยอะมากๆครับเพื่อนๆนี่คือปอมปลาดัวครับเพื่อนๆอ่า อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะระหว่างที่เราเดินไปร้านสัตว์แปลกเนาะ เยอะจริงๆครับโซนนี้คือดีอย่างครับไม่ไม่ร้อนเลยอยู่ในโดมนะครับ นี่ครับพอผมเดินเดินมานะผมก็เห็นอ่าร้านข้างหน้านะครับคนมุงกันเยอะมากๆเลยเพื่อน ผมก็อยากจะรู้นะว่าเขาอ่าซื้ออะไรกันขายอะไรกันนะ ก็เลยแทรกตัวเข้าไปดูหน่อยนะ อืม เพราะว่าคนมุงกันเยอะมากๆครับ ผิดสังเกตนะต้องเข้าไปสืบหน่อย อืม ร้านนี้ก็จะขายพวก สัตว์แปลกสัตว์เลื้อยคลานนะแล้วก็มีนกด้วยนะอืม นี่ครับนกนะครับตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ เป็นพวกหงส์หยกเป็นพวกไก่นะครับ นี่มีเตกูมีกระต่ายตัวละแปดร้อยนะครับแล้วก็พวกกิ้งก่านะครับ ผมก็ไม่มีความรู้เลยนะครับว่ากระต่ายเนี่ยตัวละแปดร้อยมันคือสายพันธุ์อะไรเนาะอืม อันนี้คือเตกูนะครับตัวละหลายพันอยู่นะเพื่อนๆ ก็เป็นตะกวดแอฟริกานะเท่มากเลยอันนี้คือพวกกิ้งก่านะตัวละร้อยห้าสิบบาทเองอะ ใครที่ชอบแนวนี้นะ ไม่แพงเลยกระบะนี้หกร้อยครับ แล้วก็มีซาวันน่านะตัวหนึ่งพันสองร้อยบาทนะ เป็นพวกกิ้งก่าแอฟริกากิ้งก่าแม่น้ำไนล์เนาะ พวกนี้ น่าเลี้ยงเหมือนกันนะ ก็ให้พวกไข่พวกเนื้อสัตว์นะกิน อ่านี่ครับกิ้งก่าครับหกร้อยบาท งูน้ำนะครับอันนี้ ก็ร้านนี้อยู่ข้างๆ เจ เจ มอล นะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวจะพาไปดูร้านเจ๊จือบ้างครับอืม แล้วเวลามาจตุจักรนะเพื่อนๆนึกถึงสัตว์แปลกนะสัตว์เลื้อยคลานนะครับอีกร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือร้านเจ๊จือครับ ก็มีสัตว์เลื้อยคลานเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีพวกปลาก็มีนะ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูครับอันนี้คือเต่านะครับ ตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาครับร้านนี้คือเต่าหลากหลายสายพันธุ์เต่าเยอะมากๆนะใครที่อยากดูย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้นะเคยถ่ายหลายรอบมากๆนะ อืม อันนี้เต่าอะไรผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะแต่ว่าถ่ายมาให้รับชมกันนะเพื่อนๆนะใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็มีราคาเป็นบางกระบะนะครับ เป็นพวกเต่าบกนะครับเพื่อนๆอ่า อันนี้เต่าญี่ปุ่นนะครับ ก็แบบเต่าเต่าร้านแกนี่เยอะมากๆครับเพื่อนๆนี่เต่าบกนะครับ ชูกาตงชูกาต้ามีหมดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับกระบะนี้ ก็เป็นลูกเต่านะประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มีราคาติดด้วยนะอืมใหญ่หมื่นแปดนะครับ นี่ครับ ชูกาต้านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะเล็กลงมาหน่อยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หกหมื่น ครับตัวนี้ และตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยจะกี่แสนลองคิดเอานะครับ ก็สำหรับคนรักเต่าจริงๆครับร้านนี้เต่าเยอะมากๆครับ ไม่ต้องตกใจราคานะเพื่อนคนเล่นกันแบบนี้จริงๆราคามันคือแบบอย่างนี้จริงๆครับเพื่อนๆแรกๆผมฟังราคาก็ตกใจครับแต่พอไปดูราคาตลาดแล้วเออมันแพงจริงอืม คนเล่นเขาจะรู้กันเนาะอืม ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนจริงครับเพื่อนๆอ่าไอตัวเนี้ยเคยดูในการ์ตูนแต่ผมว่าจำไม่ได้เรียกไม่ถูกเนาะ มีเหมือนกันที่อยู่ทะเลทรายอ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกเม่นนะครับ อ่า แล้วก็มีปลาสวยงามนะครับด้านใน ก็ร้านเจ๊จือนะครับอยู่ตรงตลาดปลาสวยงามนะครับ เจเจมอเนาะจตุจักรนะครับใครที่สนใจก็ ลองไปเดินเที่ยวกันได้นะครับมีปลาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีสัตว์แปลกด้วยนะครับเยอะแยะมากมายเหมือนกัน อ่าใครที่มาก็ลองแวะมาดูได้ครับเพื่อนๆอืม ก็ประมาณนี้เลย ที่จริงมีหมาน้ำขายเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆร้านเจ๊จือนะแต่แล้วแต่ช่วงแหละ อืมก็ตัวเจ็ดร้อยนะหกร้อยแปดร้อย โอเคครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ